ไปเริ่มต้นกันที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับไปกันที่คู่ของอาราเบสพบกับบาเลนเซีย คู่นี้คิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนครับอาราเบสเจ้าถิ่นนะครับ5เกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยมีความคงเส้นคงวา และก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมโดยที่ไม่ชนะใครมา 2 เกมติดต่อกันนะครับยิงประตูใครไม่ได้เลยอีกต่างหากนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อแอตเลติกบิลเบามา0-1นะครับโดยที่อาราเบสณเวลานี้สถานการณ์ไม่ปลอดภัยแต่อย่างใดนะครับอยู่ช่วงท้ายของตารางนะครับอยู่อันดับที่ 17 มี 35 คะแนนด้วยกันโดยที่พวกเขาทิ้งห่างนะครับพื้นที่โซนตกชั้นนะครับเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองก็ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่อาราเบสนั้นโอ้โหค่อนข้างที่จะยากลำบากแล้วก็ยังต้องกระเสือกกระสนในการลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะครับสภาพความพร้อมของอาราเบสก็ต้องบอกว่าพวกเขาค่อนข้างจะมีความพร้อมสุดๆนะครับโดยที่ไม่แทบจะไม่มีหาผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับวันนี้สามารถจัดทัพลงสนามได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆในการรับมือผู้มาเยือนอย่างบาเลนเซียครับส่วนผู้มาเยือนอย่างบาเลนเซียนะครับ5เกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับชนะถึง3เกมด้วยกันแล้วก็เสมอเพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับโดยที่ชนะคู่แข่งมา2เกมติดต่อกันเกมนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านถล่มเกตาเฟ่ไป3-0นะครับเลยทำให้สถานการณ์ของบาเลนเซียตอนนี้นะครับต้องบอกว่าค่อนข้างจะพลิกจากช่วงต้นซีซั่นเลยก็ว่าได้นะครับช่วงต้นซีซั่นเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีว่าบาเลนเซียนั้นก็จมอยู่ที่ช่วงล่างของตารางนะครับก็คืออยู่ในโซนตกชั้นนั่นแหละครับแต่สุดท้ายเมื่อจูนทีมกันติดแล้วพวกเขาก็รันยาวเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 10นะครับมี 45 คะแนนโดยที่ตามหลังนะครับพื้นที่ฟุตบอลยุโรปเนี่ยเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสมากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของบาเลนเซียที่จะได้ลุ้นไปฟุตบอลยุโรปอย่างยูโรปาลีกหรือว่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองนะครับส่วนในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นก็ตัดโอกาสทิ้งไปได้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 3 นัดเท่านั้นนะครับสภาพความพร้อมของบาเลนเซียวันนี้ก็ถือว่ามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในบางตำแหน่งนะครับและวันนี้จะไม่สามารถใช้งานห้องเครื่องตัวเก่งของทีมได้อย่างคาบีกัวล่านะครับที่ติดโทษแบนนะครับก็ถือว่ามีผลอยู่พอสมควรเหมือนกันก็อาจจะทำให้ตรงกลางสนามนั้นไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับสำหรับทางฝั่งของบาเลนเซียในเกมนัดนี้ครับในแง่ของวินพับบาเบรติเขาก็มองว่าอาราเบสเหนือกว่านะครับ46 ต่อ 26% นะครับส่วนในแง่ของ head to head นะครับคู่นี้ถ้าเอาเฉพาะเกมอย่างเป็นทางการนะครับต้องบอกว่าเป็นอาราเบสนะครับที่เหนือกว่าชนะ 3 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดโดยที่บาเลนเซียนั้นชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับครั้งสุดท้ายนะครับที่บาเลนเซียนั้นบุกมาชนะอาราเบสได้เนี่ยในศึกลาลิก้าสเปนต้องย้อนกลับไปปี 2017 นะครับก็บุกมาชนะได้2-1ครับส่วนเกมแรกที่เจอกันในฤดูกาลนี้นะครับก็เสมอกันไป2-2ครับโจทย์คู่นี้นะครับก็คืออาราเบสบังคับชนะนะครับต้องบอกว่าอาราเบสพวกเขาหลังพิงฝามากๆนะครับต้องการแต้มสุดๆเพื่อที่จะอยู่เขาเรียกว่าต้องหนีจากโซนตกชั้นให้ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงท้ายซีซั่นอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ ต่างกรรมต่างวาระตรงที่บาเลนเซียพวกเขาก็หวังลุ้นเหมือนกันนะครับกับพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่บาเลนเซียคิดว่าบุกไปไม่แพ้ครับมาต่อกันที่คู่ของเรอัลมาดริดนะครับพบกับมายอร์กาคิกออฟกันในเวลา 2:30 ครับมาดริดเจ้าถิ่นนะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับมีหลุดแพ้ถึง2เกมด้วยกันชนะ3แล้วก็แพ้ไป2เกมที่สำคัญความพ่ายแพ้ทั้ง2เกมคือการแพ้ให้กับบาร์เซโลนาทั้ง2เกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบชิงชนะเลิศในศึกโกปาเดเลนะครับรวมไปถึงเกมนัดล่าสุดนะครับที่บุกไปเยือนบาร์เซโลนาแล้วก็พ่ายแพ้ไปสุดมันเลยนะครับเป็นเอลกลาซิโกที่ต้องบอกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่มันมากๆนะครับด้วยการพ่ายแพ้ไป3-4ชนิดที่ว่าพวกเขานำไปก่อน2สกอร์นะครับจากคิเลียนเอ็มบัปเป้ทั้ง2ลูกก่อนที่จะมาโดนบาร์เซโลนานั้นยิงตีเสมอนะครับแล้วก็ยิงขึ้นนำเป็น4-2นะครับตั้งแต่ช่วงครึ่งเวลาแรกเลยก็ว่าได้นะครับโอ้เกมรับสุดบ่อมากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับก่อนที่มาดริดนั้นจะมายิงตีตื้นได้เป็น3-4นะครับจากคิเลียนเอ็มบัปเป้แล้ววันนั้นเขาก็ทำแฮตทริกได้นั่นเองนะครับส่งผลให้ทางฝั่งของมาดริดนั้นโอกาสหมดลุ้นแชมป์ค่อนข้างที่จะโอ้โหค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วก็ว่าได้นะครับคือการป้องการที่จะได้แชมป์ฤดูกาลนี้ต้องแบบหวังพึ่งปาฏิหาริย์ก็คือให้บาร์ซ่านั้นแพ้ตลอด3เกมหลังนี้นะครับโดยที่ตอนนี้พวกเขาก็ตามหลัง7คะแนนด้วยกันนะครับสำหรับทางฝั่งของเรอัลมาดริดแล้วก็เหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่3นัดเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าวันนี้พวกเขาพ่ายแพ้ต่อมาโยกาคาบ้านก็จะส่งแชมป์ให้กับบาร์เซโลนาทันทีนั่นเองนะครับสภาพความพร้อมของทางฝั่ง บางฝั่งมาดริดนะครับวันนี้ก็ถือว่ายังมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของเกมรับนะครับก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บเซนเตอร์แบ็กตัวหลักเจ็บหมดทุกคนเลยนะครับแล้ววันนี้จะไม่สามารถใช้งานออเรเลียงชูเอมานี่ที่ติดโทษแบนได้มาอีกต่างหากนะครับดังนั้นต้องบอกว่าในการจัดแผงรับเนี่ยดูจะมีปัญหาสุดๆณเวลานี้ส่วนแนวรุกไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับเอ็มบัปเป้นะครับวินิซิอุสจูเนียร์ก็พร้อมลงสนามให้กับทีมในเกมวันนี้ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างมายอร์ก้านะครับ5เกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะ2เสมอ1แพ้ไป2เกมครับเกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะกลับมาชนะหลังจากที่ไม่ชนะใครมา3เกมติดนะครับก็คือเปิดบ้านชนะบายาโดลิชไปนะครับ2-1โดยที่ทางฝั่งของมายอร์ก้าตอนนี้นะครับก็ถือว่ายังมีลุ้นนะครับในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่9มี47คะแนนด้วยกันนะครับมีคะแนนเท่ากันกับพื้นที่อันดับที่8อยู่นะครับก็ต้องบอกว่ายังมีลุ้นการไปแชมเปี้ยนยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้านะครับสำหรับทางฝั่งของมายอร์ก้าในเกมค่ำคืนนี้ที่เจอกับมาดริดนะครับส่วนสภาพความพร้อมก็ถือว่ามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับสำหรับทางฝั่งของมายอร์ก้านะครับส่งผลกระทบต่อการจัดทัพในช่วงนี้มากมายเลยทีเดียวนะครับในแง่ของ Head to Win Probability นั้นเขาก็มองว่ามาดริดเหนือกว่านะครับ67-13% ครับส่วนในแง่ของ Head to Head นะครับก็เป็นมาดริดที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะ4จากการเจอกัน5นัดหลังสุดโดยที่มายอร์ก้านั้นชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับครั้งนัดสุดท้ายครั้งล่าสุดนะครับครั้งสุดท้ายนะครับที่มายอร์ก้าบุกมาชนะมาดริดนั้นต้องย้อนกลับไปปี 2009 นู่นเลยนะครับก็ชนะไป 3-1 ครับส่วนเกมแรกที่เจอกันเสมอกันไป1-1 แต่ว่าคู่นี้มีเจอกันมาในศึกซูเปอร์คัพด้วยนะครับก็เตะเล่นกันที่ประเทศซาอุนะครับก็เป็นมาดริดที่ชนะไป3-0ครับโจทย์คู่นี้คือมาดริดนะครับ2สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่ามาดริดตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาจะยกธงขาวแล้วหรือยังนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นในบ้านเกมรองเกม นัดสุดท้ายเกมรองสุดท้ายนะครับก่อนที่เดี๋ยวจะมีนัดสุดท้ายเจอกับเรอัลโซซิดาดดังนั้น พวกเขาก็น่าจะเล่นเพื่อแฟนบอลนะครับส่วนมายอร์กาพวกเขาหวังสู้เต็มที่แต่ก็น่าจะไม่รอดแต่อย่างใดดังนั้นคู่นี้เฉียร์ไปที่เรอัลมาดริดคิดว่า2สกอร์ยิงถึงอย่างแน่นอนครับมากันที่ศึกโคปาอิตาเลียนะครับเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับโบโลญญาพบกับ AC มิลานคิกออฟกันในเวลาตี 2ครับโบโลญญานะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็มาสะดุดในช่วงระยะหลังๆนะครับก่อนหน้านั้นชนะมา2เกมรวดนะครับแต่ว่า3เกมหลังสุดในลีกนะครับไม่ชนะใครเลยแบ่งเป็นเสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมครับโดยที่เกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเจอกับ AC มิลานมานี่แหละครับแล้วก็ก่อนจะพ่ายแพ้ไป1-3นะครับส่งผลให้โอกาสในการลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะครับของโบโลญญานั้นก็ค่อนข้างใกล้ที่จะลิบหลี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ตามหลังพื้นที่ยุโรปอยู่ประมาณ3คะแนนด้วยกันนะครับมี62คะแนนอยู่อันดับที่7นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ายังพอมีลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับเพราะว่าห่างเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองนะครับสภาพความพร้อมของโบโลญญาก็ถือว่ามีปัญหาผู้เล่นพอสมควรเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของโบโลญญาเพราะว่าช่วงหลังๆถือว่ามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บทำให้การจัดทัพลงสนามนั้นได้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับก็ถือว่ายังมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับส่วนเกมรอบรองชนะเลิศนะครับในศึกโคปาอิตาเลียเนี่ยก็โบโลญญาก็เจอกับทางด้านของเอมโปลีนะครับก่อนที่จะชนะทั้งไปและกลับรวมผล2นัดถล่มไป5-1ครับส่วน AC มิลานนะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่แพ้ใครมา4เกมติดต่อกันแถมไม่เสมอด้วยนะครับเป็นการชนะมา4เกมรวดนะครับเกมนัดล่าสุดก็อย่างที่ทราบกันไปนะครับกับการเปิดบ้านถล่มโบโลญญาไป3-1นะครับแหมก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่พวกเขาดูจะมีความมั่นอกมั่นใจมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของ AC มิลานโดยที่มิลานตอนนี้ก็ขยับตัวเองขึ้นมาอยู่ที่8นะครับมี60คะแนนโดยที่ตามหลังพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอย่างฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับอยู่เพียงแค่3แต้มเท่านั้นแต่ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็นสถานการณ์ที่ลุ้นเหนื่อยเหมือนกันเนื่องจากว่ามีตัวแปรหลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นลาซิโอโรม่ารวมไปถึงโบโลญญานะครับที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสะดุดใน2เกมหลังจากนี้หรือไม่นั่นเองนะครับดังนั้นโอกาสที่มิลานจะได้ออกไป เขาเรียกว่าใช้ชีวิตในฟุตบอลยุโรปนั้นก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนพอสมควรเหมือนกันนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของมิลานดูจะมีความพร้อมมากมายเลยทีเดียวนะครับมีตัวเขาเรียกว่าตัวค่อนข้างจะอยู่กันครบนะครับลาเฟลเลอาก็ดีนะครับทางด้านของคิเมเนสรวมไปถึงคริสเตียนพูลิซิกก็พร้อมที่จะลงสนามในเกมค่ำคืนนี้ครับโดยที่ในศึกโกปาอิตาเลียนะครับเกมรอบก่อนนะครับพวกเขาก็เจอกับอินเตอร์มิลานนะครับก่อนที่จะชนะไปได้รวมผลสองนัดชนะไป4-1โดยเฉพาะเกมรอบรองนัดสุดท้ายนะครับที่บุกไปถือว่าเป็นทีมเยือนนะครับบุกไปชนะอินเตอร์ได้3-0ครับ ดัง Head to head ในแง่ของ Head to head นะครับคู่นี้เป็นมิลานที่เหนือกว่าเล็กน้อยชนะ 2 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดโดยที่โบโลญญานั้นชนะได้เกมหนึ่งนะครับฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วนะครับทั้ง 2 เกมในกัลโช่เซเรียอานะครับก็เป็นเจ้าถิ่นที่สามารถชนะไปได้ทั้งสิ้นนะครับโจทย์คู่นี้คือเสมอในเสมอกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าทางฝั่งของโบโลญญาช่วงนี้นะครับดูจะมีปัญหาในการจัดทัพนะครับแล้วก็นักผู้เล่นแต่ละคนนั้นก็ดูอยู่ในช่วงของฟอร์มตกนะครับแล้วก็โอ้โหไม่สามารถที่จะเก็บผลการแข่งขันได้และเนี่ยส่วนทางฝั่งของเอซีมิลานพวกเขาดูจะมีความเขาเรียกว่ามั่นใจเลยทีเดียวนะครับในเกมนี้แล้วก็ดู โมเมนตัมที่จะดีมากๆหวังที่จะคว้าแชมป์ในฤดูในถ้วยใบนี้นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เอซีมิลานคิดว่าน่าจะสามารถเอาชนะไปได้ครับมาต่อกันที่ศึกลีกวันนะครับรอบรองชนะเลิศเกมเพย์ออฟนะครับนัดที่2นะครับไปกันที่คู่ของ Stockport County นะครับพบกับ Leyton Orient คิกออฟกันในเวลาตี 2ครับทั้งฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับ Stockport County 5 เกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าถือว่าฟอร์มการเล่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับพวกเขาสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับชนะ 3 เสมอไป 2 เกมครับโดยที่เกมนัดสุดท้ายนะครับในช่วงของ Regular Season ก็บุกไปเอาชนะวีคอม3-1 มานะครับส่งผลให้ทางฝั่งของ Stockport นั้นพวกเขาก็สามารถขึ้นไปจบที่อันดับที่ 3 ได้นะครับโดยที่มี 87 คะแนนด้วยกันแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นฤดูกาลที่พวกเขามีช่วงหนึ่งที่ฟอร์ม drop นะครับแล้วก็เพิ่งจะมาดีขึ้นในช่วงนี้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสลุ้นนะครับในการไปขึ้นชั้นอัตโนมัติก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาสู่รอบเพย์ออฟได้แล้วที่เป็นทีมวางอันดับหนึ่งอีกต่างหากนะครับสำหรับทางฝั่งของสป็อคของเคาน์ตี้ครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับสามารถจัดทัพลงสนามได้แบบโอ้โหค่อนข้างเต็มเลยทีเดียวส่วนผู้มาเยือนอย่างเลตันโอเลียนนะครับ5เกมหลังสุดในลีกต้องบอกว่าช่วงหลังๆพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับเพราะว่าใส่เต็มมาตลอดนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะมาถึง4เกมด้วยกันเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยเฉพาะช่วงท้ายๆชนะมาถึง4เกมรวดนะครับเกมนัดสุดท้ายนะครับในช่วงของ Regular Season ก็บุกไปชนะทางฝั่งของ Huddersfield Town มานะครับ4-1 ส่งผลให้ทางด้านของเลตันโอเลียนนะครับสามารถคว้าตั๋วเพลย์ออฟนะครับตั้งแต่ในช่วง วินาทีสุดท้ายก็คือเกมนัดสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าพวกเขาจบด้วยการเป็นอันดับที่6นะครับมี78คะแนนด้วยกันเพราะว่าในช่วงของการลุ้นตั๋วเพลย์ออฟใบสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลายทีมมากๆนะครับแต่ก็เป็นเลตันโอเลียนนั้นที่สามารถเข้าวินมาแล้วก็มาเจอกับสต็อกพอร์ตในเกมรอบเพย์ออฟรอบ เกมนัดขออภัยครับเกมเพลย์ออฟนั่นเองนะครับโดยที่เกมแรกที่บ้านของเลตันโอเลียนนะครับก็เสมอกันไป2-2ชนิดว่าเป็นเกมสุดมันเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่าเลตันโอเลียนนำไปก่อน1สกอร์นะครับก่อนที่จะโดนผู้เยือนอย่างสต็อกพอร์ตนะครับบุกมานำ2สกอร์แล้วก็เป็นเลตันโอเลียนที่สามารถยิงตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับก็เท่ากันเลยครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้2ครั้งและก็เสมอกันไปอีก1ครั้งนะครับแต่ทว่าก่อนที่จะมาเสมอกันนะครับในเกม Play Off เนี่ยเคยก็พวกเขา2ทีมนะครับเจอกันมา4เกมหลังนะครับเป็นผู้มาเยือนนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้ทั้งสิ้นเลยครับ โจทย์คู่นี้นะครับก็คือสต็อกพอร์ตบังคับชนะนะครับซึ่งจะบอกว่าเกมตอนนี้ค่อนข้างจะสูสีมากๆนะครับโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นทั้งคู่ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมีโมเมนตัมที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่แพ้ใครมาเลยนะครับแต่สต็อกพอร์ตอาจจะมีความได้เปรียบตรงที่ว่าพวกเขาการันตีในเรื่องของตัวเพลย์ออฟเร็วนะครับก็เลยทำให้สามารถที่จะเขาเรียกว่า สามารถที่จะรักษาสภาพแล้วก็สามารถที่จะ rotation ผู้เล่นได้ในบางตำแหน่งในเกมนัดก่อนนั่นเองนะครับแต่ทว่าทางฝั่งของเลตันโอเลียนใส่มาสุดมาตลอดแต่ก็มีโอกาสที่คู่นี้จะเสมอกันแล้วก็ไปดวลดีกากันในช่วงต่อเวลาพิเศษก็เป็นได้ดังนั้นคู่นี้เฉียร์ไปที่เลตันโอเลียนคิดว่าบุกไปไม่แพ้ครับมาปิดท้ายกันที่ศึกสวีเดนออสเวนคานนะครับไปกันที่คู่ของฮัมมาบี้พบกับซิริอุสครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนครับฮัมมาบี้เจ้าถิ่นนะครับ5เกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างที่จะดูดีแต่ก็ยังไม่มีความคงเส้นคงวาแต่อย่างใดนะครับพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นใน5นัดหลังสุดนะครับก่อนที่จะไม่แพ้ใครมา4เกมติดต่อกันแบ่งเป็นชนะ2เสมอ2โดยเป็นการสลับผลการแข่งขันนะครับชนะสลับกับเสมอมาตลอด4เกมหลังนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับนอร์โกปิ้งไป1-1นะครับโดยที่ฮัมมาบี้ณเวลานี้ก็ขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงนะครับมี17คะแนนด้วยกันต้องบอกว่าช่วงของการเริ่มต้นซีซั่นฮัมมาบี้ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าฮัมมาบี้นั้นถือว่ามีสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับในวันนี้สามารถจะทับลงสนามได้ค่อนข้างที่จะเต็มและก็สมบูรณ์มากๆในการรับมือกับซิริอุสในเกมวันนี้ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างซิริอุสนะครับ5เกมหลังสุดในลีกนะครับช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็หนักไปทางเสมอนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ3แพ้ไป1เกมนะครับโดยที่เพิ่งจะกลับมาชนะในเกมนัดล่าสุดนะครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะฮักเคนไป2-0แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่แพ้ก็เสมอนะครับโดยที่ซิริอุสต้องบอกว่าพวกเขาเริ่มต้นซีซั่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันดับที่13มี8นัดมีเพียง9คะแนนเท่านั้นเองนะครับก็มีคะแนนทิ้งห่างพื้นที่โซนตกชั้นเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่ายังต้องลุ้นกันเหนื่อยแต่ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงต้นซีซั่นเท่านั้นเองนะครับแต่ก็กำลังจะเข้าสู่ในช่วงของ1/3ของซีซั่นแล้วนะครับแต่ก็ซิริอุสยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในการบุกมาเยือนฮัมมาบี้ก็ถือว่ายังมีความพร้อมที่สมบูรณ์นะครับดังนั้นก็สามารถจัดทัพลงสนามได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยก็ว่าได้นะครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้เป็นฮัมมาบี้ที่ดีกว่ามากพอสมควรนะครับชนะ3จากการเจอกัน5นัดหลังสุดโดยที่ซิริอุสมันไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าย้อนกลับไปไกลเหลือเกินนะครับที่ซิริอุสจะสามารถเอาชนะฮัมมาบี้ได้นะครับต้องบอกว่าแทบจะมีต้องเกินประมาณปี 2020 นู่นเลยนะครับแถมพวกเขาซิริอุสนะครับไม่เคยบุกมาชนะได้อีกต่างหากครับโจทย์คู่นี้คือฮัมมาบี้นะครับ1สกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไป2สกอร์ด้วยกันนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าฟุตบอลสวีเดนเอลสเวนคานี่ถือว่าเป็นฟุตบอลสกอร์ต่ำก็ว่าได้นะครับแทบจะยิงประตูกันค่อนข้างจะน้อยนะครับซึ่งคู่นี้บอกเลยว่า มีโอกาสที่จบ 1 สกอร์สูงมากๆนะครับแม้ว่าในแง่ของ Head to Head นั้นเจอกันทีไรนั้นซิริอุสพลาดท่าแพ้เยอะกว่าก็ตามแต่นะครับแต่การยิงประตูในช่วงนี้ถือว่ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าให้เชียร์ซิริอุสมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากมากๆนะครับดังนั้นคู่นี้ไปลุ้นที่ฮัมมาบี้น่าจะดีกว่านะครับน่าจะมี 2 สกอร์ยิงถึงอย่างแน่นอนครับสำหรับทางฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างฮัมมาบี้ครับ5ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีบาเลนเซียครับมีเรอัลมาดริดครับมีทางฝั่งของ AC มิลานครับมีทางด้านของเลตันโอเลียนและก็ฮัมมาบี้ครับอย่างไรก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ดูหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยครับที่ LINE @toon33 วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ